ผมนายศักดิ์ธรรมาภิรานนท์นะครับ กรรมการผู้จัดการบริษัท พี แอนด์ พี พรีเมียร์เทรด ดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับโลจิสติกส์ การนำเข้าสินค้าและส่งออกสินค้าระหว่างประเทศ สำหรับ เกษตรกรที่มาพบกับผู้ประกอบการในด้านโลจิสติกส์นะครับ ในความคิดเห็นผมแล้วเนี่ยคิดว่า เป็นประโยชน์มากนะฮะในส่วนที่ ทำให้เกษตรกรเนี่ยทราบว่าในเรื่องของการขนส่ง ในเรื่องของเอกสารการค้า ในเรื่องของระเบียบพิธีการศุลกร หรือว่าในระเบียบหน่วยราชการอื่นๆนะฮะ มีเรื่องอะไรที่เกี่ยวข้องกับการส่งออกบ้าง อันนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับความเข้าใจในเรื่องของการติดต่อเจรจาซื้อขายระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายในฐานะของเกษตรกร นะฮะคิดว่า น่าจะมีกิจกรรมอย่างนี้บ่อยๆสำหรับการร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับ ในประเด็นของเกษตรกรเนี่ย ก็มีความพร้อมในระดับหนึ่งจากที่ผ่านมานะครับ ก็มีลักษณะการพัฒนาดีขึ้นนะครับ แต่ว่าในส่วนของการค้าระหว่างประเทศแล้วเนี่ย ในมาตรฐานจริงๆ ก็คงจะต้องพัฒนาต่อเนื่องไปนะครับ อันนี้เป็นโอกาสดีของเกษตรกรจะได้มาพบผู้ดำเนินการทางด้านโลจิสติกส์ที่จะให้คำแนะนำต่างๆนะครับ อย่างเช่นยกตัวอย่างว่า บางแห่งยังไม่ได้พัฒนาเป็น GMP GAP อย่างเงี้ยฮะก็เป็นสิ่งที่เกษตรกรจะต้องก้าวพัฒนาต่อเนื่องไปนะครับผลิตผลการเกษตร เรื่องของคุณภาพ เรื่องของปริมาณที่สอดคล้องกับ การที่จะเป็นผู้ส่งออกจริงๆนะครับ ทางด้านโลจิสติกส์เองเนี่ย ผู้ประกอบการจริงๆมีจำนวนมากนะครับ แต่ว่าการที่จะเชื่อมโยง ภายในกลุ่มของโลจิสติกส์เองนะครับ ก็ยังมีลักษณะที่ไม่เป็นพันธมิตรหรือสามารถเชื่อมโยงกันได้ดี ยังสามารถทำได้มากขึ้นไปอีกนะครับ ในขณะเดียวกันก็สามารถจะไปมาพบกับเกษตรกรอย่างนี้ฮะผมว่าอันนี้จะเป็นสิ่งที่ดีทำให้เรื่องต่างๆเนี่ยมันก้าวหน้าเราจะเป็นครัวของโลกจริงๆ ก็ต่อเมื่อ สองฝ่ายสามฝ่ายนี้จับมือกันอย่างเหนียวแน่นนะฮะทำงานต่อเนื่องสัมพันธ์กันเป็นประโยชน์ซึ่งกันและกัน อันนั้นก็คือสิ่งที่ดีที่จะเกิดขึ้น